ย้อนไปวัยเรียนโอ้โหก็หลายสิบปีแล้วเหมือนกันนะ
ดิฉันต้องอย่างนี้ตลอดนะต้องแบบติ่งหูอย่างนี้นะถ้าเลยมาหน่อยนี่แบบไม้บรรทัดวัดแล้วแบบต้องโดนเล็มแล้วนะ
หรือถ้าเกิดเป็นน้องๆผู้ชายก็บางคนโดนไถไปเลยใช่ไหมไถ
โดนไหน
ผ่ากลางไปเลยนะเพื่อที่ว่าจะได้ไปแก้ไขคุณครูเขาจะชอบทำแบบนี้
แล้วไปแก้มันก็ยากไงไถขึ้นไปแบบนี้แล้วแก้ช่างบอกโอ้ยฉันมึนหัวเลยฉันจะแก้ยังไง
บางคนก็จะชอบเล็มให้มันเป็นบ้าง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 ตรงเนี้ยใช่ไหมจะได้ไปไถตรงนี้ให้มันขาวใช่ไหมฮะต่อไปทำไม่ได้แล้วนะครับนะปิดตำนานครูระเบียบเขาบอกว่า คือคุณครูเนี่ยห้ามกล้อนผมน้องๆแล้วนะครับถ้าทำจะถือว่าละเมิดสิทธิของนักเรียนย้อนไปดูนะเดิมทีกระทรวงศึกษาเนี่ยเคยมีประกาศเมื่อปี
ปิดตำนาน
63 เกี่ยวกับระเบียบทรงผมนักเรียนนะเช่นว่านักเรียนหญิงให้ตัดสั้นเสมอหูห้ามซอย
ห้ามซอย
นักเรียนชายให้ขาว3ด้านนี่พอมาปี 66 นะครับประกาศฉบับนี้ถูกยกเลิกแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยไว้ทรงผมได้อย่างเสรีแต่ว่าต้องอยู่ในกรอบของโรงเรียนภายใต้เงื่อนไขที่ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนผู้ปกครองนักเรียนเขาบอกให้ไปคุยกันเอง ตกลงกัน
อ๋อเข้าใจแล้วไปคุยกัน
แต่ปรากฏว่ามันก็ยังมีนะประเด็นว่าคุณครูเนี่ยที่ไปเล็มผมนักเรียนใช้กรรไกรกล้อนผมนักเรียน
ให้อายอ่ะ
ฝ่ายปกครองเอาปัตตาเลี่ยนไถ
ไม่ได้อับอายแบบนั้นไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วเนาะ
ไม่ได้แล้วเล็มอะไรก็ไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยปีนี้นะคะคงต้องปิดตำนานต้องใช้คำนี้ปิดตำนานครูระเบียบอย่างถาวรเลยเพราะว่านายสิริพงศ์ค่ะโฆษกกระทรวงศึกษาธิการก็มีการส่งหนังสือแจ้งเรื่องไปถึงทุกโรงเรียนทั่วประเทศเลยนะสั่งห้ามทุกโรงเรียนกล้อนผมเด็กเด็ดขาดแล้วก็ให้แต่ละโรงเรียนเนี่ยไปตกลงกันเองเรื่องของเสรีทรงผมขอให้ตกผลึกร่วมกันระหว่างโรงเรียนผู้ปกครองแล้วก็ตัวของน้องนักเรียนด้วยโดยให้ฟังจากเสียงข้างมากเป็นหลัก แล้วก็ปีนี้ต้องไม่มีการกล้อนผมนักเรียนอย่างเด็ดขาดเนื่องจากว่าเป็นนโยบายของรัฐมนตรีนะที่จะให้ความเคารพในสิทธิเด็กแล้วก็เด็กนักเรียนที่จะต้องรู้หน้าที่ของตัวเองนะคะฟังเสียงกันสักนิดนึงค่ะ
ขอให้โรงเรียนเนี่ยได้มีช่องทางในการที่จะพูดคุยกับคนที่เห็นต่างทั้งในส่วนของผู้ปกครองและก็นักเรียนด้วยนะครับแต่กระทรวงสิ่งหนึ่งที่กระทรวงยืนยันได้ก็คือว่าหากเขาไม่กระทำตามสิ่งที่โรงเรียนได้ตกลงกันไว้สิ่งที่โรงเรียนทำไม่ได้แน่นอนก็คือการละเมิดอย่างเช่นการใช้ความรุนแรง การตัดก้อนผมเด็กอย่างเงี้ยทำไม่ได้
นี่นะฮะก็เป็นเรื่องที่จะต้องตกลงกันนะทางนี้ถ้าเกิดมีนักเรียนทำผิดกฎเรื่องของทรงผมของโรงเรียนก็บอกคือคุณครูเนี่ยจะต้องทำได้เพียงแค่ตักเตือนหรือว่าทำโทษทำทันบนหรือหักคะแนนหรืออะไรก็แล้วแต่
นี่ ทันบน
ต้องเป็นแบบนั้นเท่านั้นนะครับนะก็เดี๋ยวจะมีบทลงโทษแต่ห้ามไปยุ่งกับผมนักเรียนอ่ะ
อ๋อ
จะไปเล็มจะไปตัดจะไปกล้อนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วนะครับนะ
ไม่ได้
ซึ่งก็เด็กๆหลายๆคนเนาะเขาอาจจะเข้าสู่วัยรุ่นกันด้วยเนาะ
ใช
นะเขาก็อยากจะสวยอยากจะหล่ออยากจะแบบทำอะไรกับผมอ่ะแต่ว่าในมุมนึงก็ต้องหาจุดกึ่งกลางที่มันพอดี
่ อย่างที่บอกว่าต้องตกลงกันตั้งแต่ต้น เนี่ยนะคะ
นะฮะ